ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันปิยมหาราช น้อมเกล้าลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์
ทำความเคารพพระปิยมหาราช ทั้งหมดทำความเคารพปึ๊บ
พระปิย
เรียนเชิญคุณครูเปรมภูกระโทกและคุณครูสนอมีแก้ว
มหา ราชเหนือหัวของปวงประชา
อัญเชิญ พวงมาลาตรงหน้าพระปิยะเรียนเชิญครับ
ทั่วพื้นล่าทรงเป็นมิ่งขวัญแดนสยาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวลือพระนา
ทั้งหมดทำความเคารพ ปึ๊บ คำรบหนึ่ง
ม กษัตราองค์ที่ห้าแห่งจักรีวงศ์
คำรบสอง
ทรงเลิกทาสสิ้นนา ประชา
คำรบสาม
ได้เท่าเทียมกันส่งเสริมการคมนาคมสะดวกสบา
มือลง ทั้งหมด
ย
ขอเรียนเชิญครับ
ทรงก่อตั้งการรถไฟรถรางสร้างถนนหนทางมาก
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
และทรงก่อตั้งการประปาและไปรษณีย์
รัชกาลที่ห้า สมเด็จพระข้าพระพุทธเจ้านายอุดมเตสะ
ทรงใช้ ธนาบัตร
ผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองกี่
แทนพด ร่วงเพื่อใช้จ่าย
พร้อมด้วยข้าราชด้วยทศพิธราชธรรม
การศึกษา นานา
และทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจอเนกประการ
ส่งบุตรลาเล่าเรียนต่างแดนเปิดโรงเรียนทั่ววัดวา
เพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคง
ให้ประชาได้อ่านเขียน
เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งจวบจนการปัจจุบัน
ทรงภาคเพียรประพาสยุโรปถึงสองครา
ด้วยพระอัจฉริยภาพอันล้ำเลิศลึกซึ้ง และพระปรีชาญาณ
ทรงเยี่ยมเยียนไพร
อันกว้างไกลในด้านการปกครอง
ฟ้า
ทรงตั้งโรงเรียน
ถามทุกสุขทั่วสยาม
หลวงเพื่อวางรากฐานการศึกษาแก่ราษฎรทุกหมู่เหล่า
ทรงนำไทยพ้นภัยการล่าอาณานิคม
ให้สามารถเป็นกำลังแก่บ้านเมือง
พระปรีชายิ่งใหญ่พระบารมีลูกหลานไทยนี
ทรงประกาศเลิกทาสและ ยกเลิกระบบไพร่เพื่อนำพาประเทศไทยให้ก้าวสู่ความทันสมัย
้ ต่างชื่นชม
ทัดเทียมนานาอารยประเทศ
พร้อมใจถวายนามพระองค์พระปิยมหา
ทรงดำเนินวิเทโสบายในการเจริญสัมพันธไมตรี
รา ช
กับนานาประเทศ ช่วยสร้างความมั่นคงแก่ประเทศและคงไว้ซึ่งเอกราชของชาติไทย ยังความร่มเย็นเป็นสุขแก่ราษฎรโดยทั่วหน้า ด้วยพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศ พระสงฆ์นิกรต่างน้อมใจถวาย พระสมัญญาภิไธยว่าสมเด็จพระปิยมหาราช และรัฐบาลได้เฉลิมพระเกียรติให้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการปฏิรูปข้าวไทย รวมทั้งทรงได้รับการประกาศพระเกียรติคุณยกย่อง จากองค์ยังคงจารึกไว้ในดวงใจของปวงชนชาวไทยตราบนิจนิรันดร์
ทรงใช้
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมจิตแสดงความจงรักภักดี ถวายเป็นราชสักการะกตัญญูตานุทานแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช โอกาสนี้ขอให้ผู้ที่ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ พร้อมใจกันยืนสงบนิ่ง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทย
พระปรีชายิ่งใหญ่พระบารมีลูกหลานไทยนี้ต่างชื่นชม พร้อมใจถวายนามพระองค์พระปิยมหา
เริ่มครับ
ราช ชาวประชาสำนึกและเทิดทูนในบุญคุณและพระมหากรุณา ล้นเกล้าของชาวประชาพระปิยมหาราช ล้นเกล้าของชาวประชาพระปิยมหา